ตึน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  Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับ Clone Trooper Helmet Phase 2 จาก Hasbro The Black Series นั่นเองนะครับผม และอยู่ข้างๆนี้เลยก็คือ Phase 1 Phase ที่ 1 จาก Hasbro เหมือนกันแต่ไม่ใช่ Black Series เพราะว่าใบนี้ออกมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้วนะครับ ได้มันมาเนี่ย มันยังไม่เป็น Black Series สมัยก่อนนะ ออกมาแต่ก็มีลูกเล่นเหมือนกัน วันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของมันราคาขึ้นเลยนะ Hasbro เนี่ยแพงขึ้นแล้วนะไอ้ Black Series Helmet ไอ้ลายของเล่นธรรมดาก็ขึ้นหมด Marvel ก็ขึ้น ไม่ใช่ Hasbro อย่างเดียวด้วยนะ Lego ก็ขึ้น Funko Pop ราคาก็ขึ้น เหมือนตอนนี้ของมันราคาขึ้นหมดเลยหลังโควิดเนี่ยนะครับผม มันก็เพิ่งเดินทางมาถึง ten cave เลยนะครับผม เพิ่งเดินทางเข้าประเทศไทยมาที่อเมริกาได้ก่อนเราสักพักหนึ่งนี่แหละนะ น่าจะช่วงประมาณหลังปีใหม่แล้วเนี่ย ก็เพิ่งเดินทางมาถึงตอนต้นเดือนกุมภานี้นะครับ เป็นใบแรกของปี 2023 เลยจาก Hasbro Black Series ใบแรกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีอีกหลายใบจะออกแน่นอนนะครับ ที่เพิ่ง quarter แรกปีใหม่นะ ใบที่ 2 นี่จะออกมาตอนซัมเมอร์ปีนี้ เป็นใบที่ทุกคนรอคอยกันมากที่สุดบอกก่อนเลยนะ จะได้ทราบข่าวกัน เพราะว่าหลายๆคนรอหมวกใบนี้อยู่ ผมเองก็รออยู่เหมือนกันนะครับ กับ Scout Trooper นั่นเองนะครับ ในที่สุด Hasbro ก็ทำแล้ว เคยพูดไปหลายคลิปตอนนั้นรัวหมวกเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยไม่ทำ Scout Trooper สักที เพราะว่าแฟนๆ request กันมาหลายปีแล้วนะครับ ในที่สุดปีนี้ได้แน่นอนก็ pre-order ไปแล้วเหมือนกันก็รอดูรีวิวได้กับใบนั้น เดี๋ยวมา unboxing กันเลยครับกับ Clone Trooper Helmet Phase 2 Black Series มาดูที่กล่องกันก่อนเลยครับผมกล่องก็เป็นทรงใหม่ที่เขาเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนปีที่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดใครตามมาก็จะเห็นว่าหมวก Black Series รุ่นใหม่จะเป็นกล่องทรงแบบนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ แน่นอนครับกล่องสวยงามแน่นอนตามสไตล์ Hasbro กราฟิกจัดมารอบด้านแบบนี้แล้วก็จะเห็นหมวกนี่เลยครับนะ Clone Trooper Phase ที่ 2 นะครับ แล้วก็มุมที่มันแตกต่างก็คือที่มันจะหัก 45 องศามุมตรงนี้ไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมปกติ ซึ่งทำให้มันเรียงยากเหมือนกันแต่สวยนะชอบมันประหลาดดีนะครับ นี่ก็คือรอบด้านของกล่องอ่ะและก็ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านใต้เป็นแบบนี้ ระหว่างแกะไปก็คุยเรื่องราคาเลยแล้วกันนะ ที่บอกว่าราคามันขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตได้ตามร้านของเล่นนู่นนั่นนี่เนี่ยนะของพวกนี้ราคาขึ้นหมดแล้วโหดมากๆโหดมากๆ <laughs> นะก็จะต้องหยอดกระปุกเก็บเงินกันดีๆนะครับผมนะของเก่าบางคนก็บอกว่าแพงแล้วเหมือนกันมีคนเคยคอมเมนต์ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะปรับราคาลดลง ไม่มีคำว่าลดมีแต่ขึ้นอย่างเดียว <laughs> นะใบนี้ราคาตอนนี้นะครับได้มาอยู่ที่ 6,250 บาท เมื่อก่อนเนี้ยหมวก Black Series อะไรพวกนี้ของ Hasbro เนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,000 นะ นี่ขึ้นมาพันกว่าบาทเลยนะมาถึงที่ไทยก็อย่างที่บอกนะชิปปิ้งภาษีนะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนมัน 100 เหรียญ 99 99 อยู่ที่อเมริกาก็จะใบหนึ่ง3,500 บวกอะไรอย่างเงี้ย 4,000 นะมาถึงไทยประมาณ 5,000 แต่ตอนนี้ราคาที่อเมริกาขึ้นไป 130 เหรียญบวกภาษีอีกนะครับ ถ้าซื้อที่นู่นคิดเป็นเงินไทยอาจจะตกอยู่ประมาณ 5,000 โดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยก็บวกภาษีบวกชิปปิ้งแล้วก็ให้กำไรพ่อค้าหน่อยนะก็ประมาณพันนิดๆก็ถือว่ายังโอเคอยู่สำหรับผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดสั่งเป็น 3D print หรืองาน custom เนี่ยใบหนึ่งก็จะเป็นหมื่นและนะแล้วของ Hasbro งานมันเรียบร้อยกว่าอย่างที่เรารู้นะแล้วก็เรื่องระบบนะเรื่อง เสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านในของ Hasbro เดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่นอนนะครับ ไม่ได้คิดว่ามันจะแตกต่างหรือว้าวอะไรมากขึ้นนะราคาขึ้นเฉยๆ เพราะว่ารายละเอียดก็ใส่จัดเต็มมาสวยอยู่แล้วแหละ มาเปิดเลย อึบ นี่ครับ แน่นอนกันกระทงกันกระแทกกระดาษนะ แล้วก็มีคู่มือมาเรื่องปกติบอกใส่ถ่านอะไรนู่นนั่นนี่นะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยปุ๊บเหมือนเดิมมาคิดไม่ออกแล้วใบแรกที่มันเปลี่ยนทรงกล่องมาเป็นแบบนี้ยังไงละหลายใบและนานแล้วเหมือนกัน อ่ะ ออกมาเลยจ้ะอุ๊บ ฮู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  นี่เลยใบเบิ่มออกมาเรียบร้อยครับนะ แล้วก็ใส่พลาสติกอย่างดีมา ใบน่าจะใกล้เคียงกันกับ phase 1นะครับ อันนี้เป็นแบบ replica 1ต่อ1ฮู้ นี่เลยเทียบกันใหญ่กว่าใหญ่กว่านะ รู้สึกมันจะแบบบุบบับนะมากกว่า phase ที่ 1 นะครับนะเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันอันนี้ตอนที่ Hasbro ประกาศออกมาปีที่แล้วนะ HasLab นะบอกว่าจะทำ Clone Trooper Phase ที่ 2 และ Black Series เพราะว่า Phase 1 เขาก็มีแค่ใบนี้แล้วก็ข้ามมาเลยนะใบนี้ เห็นแล้วก็อ่ะยังไงก็ต้องจัดแหละ คราวที่แล้วเคยรีวิวไปเป็นงาน Custom Hasbro ที่ยังไม่เคยทำก็คือ Captain Rex กับ Commander Cody นั่นเองนะครับ ย้อนดูกันได้นะ ก็เป็นนี่แหละทรง phase ที่ 2 ของ Clone Trooper นะ ก็คือเปลี่ยนยุคอะ phase 1มา phase 2 Clone Wars ถ้าใครดู Star Wars นะครับ นะตอนนี้กำลังดูรูปทรงและคิดถึงนะโมของ Stormtrooper ไอ้ Black Series รุ่นเก่าที่เห็นข้างๆตรงเนี้ย นะเหมือนแอบใช้บล็อกเก่ามานิดนึงยังไงไม่รู้ข้างๆอันนี้ เดี๋ยวตอนขึ้นไปวางข้างบน เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูด้วยนะของ Clone Trooper เนี่ยมันจะมี รูปทรงที่มันแตกต่างกันก็คือตรงเลนส์ข้างหน้าที่เป็นตัว T แล้วก็มีเหมือนตรงเนี้ยของ Stormtrooper ก็มีนะ แต่อันนี้เหมือนจะแคบกว่า เออ นะ แอบคล้ายมาก แอบคล้ายมาก แล้วก็มีด้านหลังตรงเนี้ยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะ หมุนไม่ได้ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะ แต่เป็น detail ที่ใส่มาเป็นของ Clone Trooper นั่นเอง แล้วก็ด้านบนที่เป็นตัวนะ เหมือนอะไรอะอุลตร้าแมนเลยหงอน <laughs> นะนี่เลยอ่ะรอบๆด้านง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับ phase ที่ 1 คู่กันแป๊บหนึ่งอ่ะ ใจอ่ะชอบ phase 1มากกว่ารูปทรงของ Clone Trooper นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ก็คือชอบไอตัวหงอนเนี่ยขอเรียกว่าหงอนแล้วกันเนี่ย เออ นะของ Clone Trooper Phase 1มันจะเป็นเนี่ยเหมือนอุลตร้าแมนไหมเออ นะ เออ มันก็แอบเจ๋งกว่า อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ Stormtrooper แล้วนะ Clone Trooper Phase 1แล้วมันก็จะเป็นเนี่ยหน้าแหลมๆตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเลนส์เป็นตัว T นิดนึงเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีไอตัวข้างหลังอันนี้เหมือนกันนะลูกเล่นดูกันเลย อ่ะเทียบกันชัดๆ ด้านหลังแบบนี้ ด้านข้าง อ่ะด้านหน้าอีกหนึ่งข้างครับแบบนี้ สองตัวนี้มี voice changer เหมือนกันเลยนะครับ ที่ด้านขวานะ ของ phase ที่ 1 อันนี้อาจจะมีปุ่มกดเยอะกว่าด้วยเนี่ยหนึ่งสองสามปุ่ม phase 2ปุ่มเดียวเหมือนเดิมแน่นอนแค่นี้กิ๊ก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 นะครับ ต้องใส่ฐานนะ 3A 3 ก้อนนะ ต้องอันไขสกรูเหมือนกันนะครับ แต่จะให้ดูเลย อันนี้จำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนตอนซื้อมาเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 ไม่เกินนี้ phase 1นะครับ อ่ะ ด้านในนี่เลยเมื่อก่อนด้วยความที่ยังไม่เป็น Black Series มันจะไม่มีลูกเล่นอะไรเลย แต่มีเนี่ย ไอตัวกันยางขอบตรงตา ไม่มีสายปรับรัดขนาดด้วยนะ แล้วก็เป็นแบบเนี่ยไม่ได้ใส่ลูกเล่นมา แต่ Black Series รุ่นใหม่แล้วนะ รุ่นเก่าตัว Stormtrooper สมัยก่อนก็จะมีแค่สายรัดปรับขนาดศีรษะเฉยๆ ข้างในก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณนี้ แต่รุ่นใหม่ที่มันว้าวอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันนะ หลายๆทรงนี่เลย เขาจะมีสายปรับรัดขนาดแล้วก็มีเห็นไหมลูกเล่นข้างในปิดมาเรียบร้อยงานมันเรียบร้อยขึ้นมันว้าวมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แจ๋วเลยแหละ เออ ชอบมากของ Marvel Legends Series Hasbro ก็พัฒนาเป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วนะ ปิดมาสวยเลยอะทำให้มันแบบว่างานเรียบร้อยมาก ซึ่งถ้าเป็นพวกงาน custom หรือ 3D print มันจะไม่ได้แบบนี้ เลยบอกว่าตอนนี้ 6,000 ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าขึ้นไปถึงหมื่นก็ไม่ไหวแล้วครับนะ Hasbro ก็พยายามทำออกมาสวยแล้วตอนนี้สะสมผมก็จบที่ Hasbro แล้ว ถ้าไปเล่นพวก EFX หรือว่า Anovo พวกนั้นราคาแบบ 20,000อะนะแต่พวกนั้นมันเป็น replica แบบว่าที่มันเหมือนกับในหนังจริง ๆ แบบว่าเป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ไหวอ่ะ นะด้วยกำลังด้วยพื้นที่แล้วก็หาซื้อสั่งเข้ามาได้อยู่ ก็ Hasbro นี่แหละ Black Series ก็สะสมได้ตามเก็บได้ง่ายๆ ไม่ยากเท่าพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ลองมาใส่ให้ดูใส่ถ่าน แล้วก็ดูซิว่า voice changer เสียงมันเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนครับ เอาละครับใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาหาที่ใส่ถ่านไม่เจอ รุ่นใหม่นี่ครับเฟส2อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ เปิดนี่เลยครับเอามาแล้วก็ขันสกรูใส่นี่แยกออกมาได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับเฟสที่ 1 ที่จะต้องนี่แยกชิ้นส่วนนะ พลาสติกคนละเบอร์กันนี่ออกมาแล้วก็ใส่ถ่านข้างบนนี้ อันนี้ใช้ 2A 3 ก้อน อันนี้ใช้ 3A 3 ก้อนนะครับนะนี่เมื่อก่อนมันยังแยกชิ้นได้อย่างนี้มันเหมือน Stormtrooper รุ่นแรกอะพลาสติกยังบางกว่า นะ ก็พัฒนาขึ้นเออนะอย่างที่เห็นเลยนะครับ แต่ลูกเล่นนะ voice changer ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูอันนี้จะได้เห็นชัดๆ นี่เฟสที่ 1 ไมโครโฟน ห้อยดองแดงดองแดงแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ซ่อนแบบข้างในแบบเหมือนรุ่นใหม่ Black Series และอ่ะ คราวนี้มาดูใบใหม่ก่อนเฟส2นะครับ อย่างที่บอกกดปุ่มตรงนี้ ข้างหูด้านขวาก็คือเป็น voice changer จะมีเสียง นะ ลำโพงอ่ะมันอยู่ในหมวก ไมค์มันก็ติดอยู่ เสียงที่ออกมาด้านนอกเนี่ย มัน ไม่ดังไหมได้ยินไหม มันจะก้องอยู่ในหัวเรามากกว่า นี่คือ เหมือน อะไรอ่ะ มันไม่ได้ดังเหมือนกับพวกที่เขาใส่แบบว่าเดินอยู่ใน Star Wars Galaxy Edge มันจะออกมาเลย อันนี้มันแบบลำโพงมันอยู่ข้างในอ่ะ เราจะได้ยิน เนี่ยเสียงมันเปลี่ยน เปลี่ยนเลยแหละ ได้ยินไหมเออ voice changer เสียงปกติ สวัสดีครับ Stormtrooper Clone Trooper Have you seen Jedi Empire Palpatine Emperor Palpatine Order 66 <laughs> นะมันก็เปลี่ยนดีโอเคแหละ แต่เสียงมันไม่ออกมาข้างนอกเวลาใส่เล่นพูดแล้วเราแบบเราแบบโอ้ยเท่นะแต่คนข้างนอกมันแบบอะไรวะเออแต่ก็ถือว่าเสียงมันเปลี่ยนขึ้นเยอะมากนะครับอ่ะคราวนี้มาดู ของเฟสที่ 1 จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ on เรียบร้อยแล้ว เช็คเช็คเช็ค ได้ยินเสียงไหมซ่าซ่า Voice changer microphone check 1 2 1 2 ไมค์กับลำโพงมันจะไม่ค่อยแบบ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย เช็คเช็คมีเสียงซาตาซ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 าแล้วก็จะมีอีก 2 ปุ่มข้างๆ ที่กดมันจะมีเสียงที่ใส่เข้ามาในหมวก
All forward positions are advancing. All clear, General. The droid army is in full retreat. Gunships are holding at a safe distance. I've got a bad feeling about this, sir. Roger that, sir.
Check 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 1 2
Come on, hurry, hurry! Get ready to turn those clankers into scrap metal! Cover me! All units, fire at will! We've got you outnumbered! Green light! Go, go, go! All forward positions are advancing.
Clone Trooper Captain Rex, Captain Rex, can you hear me? Can you hear me? มันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบกดเหมือนแบบเป็นคุย walkie talkie มากกว่า ไม่ได้เป็นแบบ voice changer ขนาดนั้น แล้วก็มีเสียงมา แต่ถ้า voice changer คือตัวนี้มันเปลี่ยนเยอะกว่า อย่างที่บอก ลองใส่ให้ดูกันครับผม ใส่เฟสหนึ่งก่อนไม่มีสายปรับ อันเนี้ยมันจะออกหลวมๆหน่อยเพราะมันใหญ่ เนี่ยมันก็จะตกตกนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นในปกรูปนะครับ มันก็จะต้องเด้งต้องแดงนะต้องไปแบบจัดอะไรอ่ะ ยัดถ้าเกิดใครจะใส่เล่นเป็น cosplay นะ หัวค่อนข้างโต Hasbro ชอบทำแบบว่า Universal ให้คนใส่ได้หลาย ๆ ไซส์อ่ะ คราวนี้มาลองใบใหม่เฟสที่ 2 กัน มีสายปรับตอนนี้ยังไม่ได้ปรับ ก็พอดีหัว มองเห็นแน่นอนเลนส์พวกนี้ Hasbro ชัดแจ๋วเลย อารมณ์เหมือนใส่แว่นกันแดด เช็คเช็ค one two one two นี่เลย แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นอย่างนี้ อ่ะ ถือว่าสวยแต่อย่างที่บอกว่าก็โมเปลี่ยนนิดหน่อยไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Stormtrooper มากนะครับ เรื่องการลงสีก็โอเคเงาขึ้นกว่าสมัยก่อนนะ ก็ขาวขุ่นๆ ไม่ได้มุกนะอย่างที่เห็นเลยนะก็สวยดีนะพลาสติกคุณภาพ detail รายละเอียดแน่นอนดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นไปชั้น Star Wars กัน เดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูกับนะ Stormtrooper รุ่นเก่า ไปลองจัดที่ดูซิตอนนี้จะวางคู่กันยังไง แน่นอน 2 ใบนี้ต้องวางคู่กันอยู่แล้วเฟส1กับเฟสที่ 2 <laughs> น่าจะอยู่นะชั้นแล้วก็มี Rex กับ Cody อะไรอย่างเงี้ยเป็น Clone Trooper Set นะแต่ต้องย้าย Mando และอะไรพวกนี้เดี๋ยวลองไปจัดกันนะ ตามขึ้นไปดูเลยครับไปขึ้นไปชั้น Star Wars กันครับผมมาก็นะใส่แล้วก็เดินเล่นอย่างนี้ได้เลยเท่ๆนะครับตื่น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  <laughs> มา ชั้นนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับขึ้นมาถ่ายคลิปรีวิวไม่ได้เจอเมืองเลโก้เราอยู่ อ่ะ ไปหา แคปตันนี่เลย Rex กับโคดี้อย่างที่บอกนะ ต้องอยู่ด้วยกัน 4 ใบแบบนี้ แต่ต้องย้ายแมนดาโลเรียนฮ่า อ่ะ เดี๋ยวลองขอจัดดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย Clone Trooper Phase 2 และนั่นคือ Stormtrooper รุ่นแรกสมัยก่อนนะ ใบแรกเลยสีขาวข้างบนนั่นแหละอย่างที่บอกกันปะโมคล้ายๆกันเลยแอบเปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนอะไรแต่ก็เปลี่ยนอยู่แหละเขาก็ใส่รายละเอียดมาเพิ่มขึ้นนะเป็น Clone Troopers นะครับ คราวนี้ตอนนี้อย่างที่เห็นเลยนะช่องมันเต็มหมดแล้ว ช่องที่ว่างอยู่นั่นก็คือเฟส1ที่เอาออกมา ส่วนฝั่งนี้ก็อย่างที่เห็นดูสิแมนโดยังต้องไปอยู่ข้างบน อันนี้ขนาดทำเพิ่มมาแล้วนะยังไม่ครบทุกใบไม่มีที่แล้วต้องขยายแล้วต้องขยายแล้ว จัดขึ้นชั้นเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เลย Phase 1 Phase 2 Clone Trooper แล้วก็อยู่กับ Cody กับ Rex แบบนี้ไป ด้วยกันเป็น Clone Wars น่าจะจบแล้ว Collection อยากได้ทีก็คือเป็น Bad Batch และ 5 ใบ แต่จะไปไว้ไหนล่ะจ๊ะไม่มีแล้วนะ <laughs> พื้นที่นะก็ต้องรอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ เอาละครับ EP นี้ก็อัปเดตให้ดูนะบรรยากาศคร่าวๆกับ Star Wars ที่ ten cave นะครับ แน่นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มล้นชั้นนะอย่างที่เห็นเลย ก็รอติดตามชมกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรให้ดูกันอีกนะ Lightsaber หมวก Droids ต่างๆนะที่สะสมนะครับ ไม่แน่ปีนี้อาจจะได้เห็นตรงนี้กลายเป็น Star Wars Lego <laughs> เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ May the Force be with you.